สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ผอ.สาวจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นกันจะเลยนะคะว่าฟองน้ำเศรษฐีฟองน้ำนาโนที่ทำจากเมลามีนของเรานั้นมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะคะเราจะมาเปรียบเทียบกันกับฝอยขัดหม้อค่ะ สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะเราจะได้ฟองน้ำเศรษฐีสิบก้อนโตๆจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนมาดูกันได้เลยค่ะคุณแม่บ้านทราบดีว่า ฝอยขัดหม้อนั้นจะมีเศษโลหะหนักนะคะตกค้างอยู่ที่ภาชนะของเรานะคะในส่วนของฟองน้ำเศรษฐีนั้นจะอ่อนละมุนไม่มีสารตกค้างค่ะ ตามซอกเล็กๆนะคะฟองน้ำเศรษฐีของเราก็สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้อย่าง ล้ำลึกเลยค่ะ จะไม่มีรอยขูดข่วนทำให้ภาชนะของเรานั้นเสื่อมสภาพได้ง่ายเลยนะคะฟองน้ำนาโนฟองน้ำเศรษฐีเยี่ยมยอดที่สุดเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นด้านในหม้อนะคะจะเป็นคราบเหลืองๆที่ฝังแน่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ฝอยขัดหม้อนั้นขัดออกได้ เรามาดูกันนะคะว่าฟองน้ำเศรษฐีจะทำอย่างไรกับ รอยเหล่านี้ค่ะ ว้าวแอนแอนแอนเห็นไหมคะผลงานชิ้นโบแดงฟองน้ำนาโนฟองน้ำเศรษฐีทำจากเมลามีนทำให้หม้อใบนี้ซึ่งมีอายุยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ ดูกลับมาสามารถใช้งานได้เหมือนใหม่เลยค่ะ ข้างในเห็นไหมคะเงางามมากสุดยอดจริงๆค่ะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเราจะได้ฟองน้ำนาโนฟองน้ำเศรษฐีสิบก้อนโตๆค่ะแล้วได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็น เอ่อดีลเลอร์รายใหญ่ของประเทศเลยนะคะเรามีแผนรายได้อย่างไรติดตามระบบนะคะระบบออนไลน์ สองแปดเก้า ดอท คอม ได้ค่ะติดต่อตัวแทนจำหน่ายนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อผอ.สาวติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
One, two, three, come on!